ครับสวัสดีครับมิตรรักนักตกปลาทุกๆท่านครับผม กดแล้วเป่ากดเลยสับเลย วันนี้ช่างน้อยมาอยู่ที่คลองขุดใหม่นะครับ โอ้โหลอยมาเลยเป่าอัด <laughs> ขยงครับ
ครับผม
โอเคครับก็มาลุ้นรับชมกันครับผม อ่าสำหรับคลองขุดใหม่ครับครึ่งวันบ่ายนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ มาถึงก็วัดเอาวัดเอาอยู่นะครับผม ก็มาจากหมายเสนานะครับแห้ว ครึ่งวันไม่ไหวมันเงียบจัดเกิน โอเคครับลุ้นรับชมกันครับผม
นี่ดังแป๊ก
อะไร
เนี่ยปลาตะเพียนครับ ใกล้ๆจะได้ตุยใหญ่
เดี๋ยวปากพูด อาตะเพียนโอ้ยโอ้ยโอ้ยนู่นนู่นคันลูกโตลึก เฮ้ยอยู่ อยู่อยู่อยู่
เราโคตร อืม
โอ้ยอันนี้ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกครับผม
ตะเพียนครับผม สุดยอด
อุ้ยปลาอะไรวะ อุ้ยปลานิลป่ะ ปลานิลปลานิลปลานิลอุ้ยปลานิลของคุณใหม่
ยกเลยไหมพ่อ
ยกเร็ว ยกเร็ว
นี่คันโคตรอ่อนเลย โอ้ สุดยอด
โอ้ยปลานิลของคุณใหม่วะ
อืม
เฮ้ย
สวยแล้วครับ
ปลานิลครับผมปลานิลอุ้ย
อืม สุดยอด
เนี่ยปลาที่เราได้เนาะ ปลานิลปลากระแยงโอ้เจ็ดตัวครับผมแปดตัวจะทำกับข้าวครับผม ปลากระมังครับผม ตะเพียน โอ้ปลากระบอกครับ ไม่ปลานั่นปลาสร้อยใหญ่ ครับกินข้าวด้วยกันครับผมปลาตกมาได้กิน ทอดกินสดๆเลยครับอืมกรอบฝีมือครับพอบ
ครับก็
ครับกินข้าวเสร็จแล้วก็ว่า จะลดเหลือสักสองคันสามสองคันครับ สองคันสามคันไม่ไหวครับผม นู่นน่ะ มาเป็นสายครับ <laughs> ปลาก็กินเรื่อยๆอยู่ครับแต่ไอยอมตรงนี้แหละครับ ก็ให้เหยื่อหมดนี่ครับผม เหยื่อเหลือค่อนทางหน่อยหนึ่ง
นี่ครับสามตัวพร้อมกันเลยครับ ปลาทูปลาวัน
จับมาใกล้ๆ ปลาทูครับ
เอาละครับ อืม
โอ
อุ้้
ยขยง
ยขยงตัวอ้วนตุ๊บเลยครับ อืม
ย้อนแสงนิดนึงครับน้อยเห็นหน้าน้องเปาเห็นไม่ชัด
สุดยอด อ่ามี อยู่อยู่อยู่
อยู่ดิ
ปลาตะเพียนครับผมอุ้ย ปลาตะเพียนครับผม
ลากออกแล้ว โอ้
ปลาตะเพียนครับผม อืม สุดยอด ปรีด
ปลาดอง
ก็นะครับนะนะ ก็เก็บเบ็ดแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็มาสรุปผลงานกันครับผมก็ทอดไปแล้วจานหนึ่งก็นี่เหลือพอทอดได้อีกจานหนึ่งนะครับ
พอได้ทอด
ปลาขยงหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ปลาตะเพียนหนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวหก หกกับห้าเป็นสิบเอ็ดครับผมนี่พอได้ทอดครับ
เมื่อกี้ทอดกินไปแล้ว
ทอดไปแล้วจานหนึ่งนะเหลือจากทอดแล้ว โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช่างน้อยนะครับผมเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างน้อยด้วยนะครับ โอเคครับทริปหน้าทริปต่อไปผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะนะติดตามรับชมและให้กำลังใจกับช่างน้อยด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันทริปหน้าครับผม โอเคผลงานเหยื่อไอผลงานปลาที่เราได้ก็ผลงานเหยื่อโต๊สบางหอมตาลนะครับผมชุดอุปกรณ์สายหน้า ก็เป็นของน้าหนึ่งนายพรานริมฝั่งนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือว่าพาผบพาลูกชายมากินข้าวนอกบ้านนะครับ <laughs> ทานข้าวนอกบ้านครับสองที่ที่แรกก็เป็นเสนาที่สองก็ ลาดลุงแก้วครับ <laughs> โอเคครับ